ลูกค้าดูลูกย่ำๆหน่อยนะคะ ลูกค้าดูลูกย่ำๆหน่อยทานคนเดียวจ้าจ้า
ลุยต่อลุยต่อมาแล้วครับเนี่ย สวัสดี fc บ่าวนิพลมากินมาเที่ยวแล้วก็สวัสดี ร้านเจ้อ้อมตลาดนัดเรือบินด้วยนะครับเนี่ย มาละ สดสดใหม่ๆ จุกๆกันทุกวัน
ค้าชอบกินแบบนี้เนาะคนรุ่นใหม่
ปอกต่ออ๋อครับ
คนรุ่นใหม่กรอบนอกนุ่มใน
ห้าภูจุกๆครับ
ห้าภูทุกลูกไม่ต้องลุ้น ไม่ต้องลุ้นว่าจะได้กี่ภู
ไม่ต้องลุ้นครับ
เนื้อใหญ่ใช่ไหม
จ้าจ้าเนื้อแบบนี้แหละนี่นี่ตา
เนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ย
ที่กำลังปอก ตาลองดูจ้า จ้าเดี๋ยวปอกให้นะ
ลูกนี้นะ ลูกนี้ของ
ค่ะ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 
ติดยอด ผ่านไปผ่านมานะครับหนึ่ง
ลูกค้าปอกมาใส่
หนึ่งจุดเจ็ด เค โอ้คนดู หนึ่งจุดเจ็ด เคนู่นน่ะ
โอ้โหครับ
เอ้าทำไมแบตยายไม่เข้าอ่ะ
ว้ายแบดแดงแบดแดง
หนึ่งจุดเจ็ด เค เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เอาใส่นี่เลยใส่นี่ใส่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับ
เอาของไม่ได้เปิดสวิตช์หรือเปล่า
โอ้โหสุดปังมาก
ตั้งนาน
หนึ่งจุดแปด เค
คนดูเยอะมากเลยวันนี้
ใช่ครับเยอะจริงขอให้เฮียได้อัปเดต
เหรอ
ได้ไลฟ์
ไหนนะไหนนะแคปแคปตรงไหนเนี่ย
ของเฮียคนดูเยอะ อ่า
ไหนยายเห็นไหมตาแคปตรงไหน
อ๋อ
วงกลมอยู่ไหน
<laughs> เขาเห็นในไลฟ์สดใช่ไหมครับ <laughs> ชุบ
สวัสดีนะครับ หนึ่งจุดห้า เค นะครับ
เบิ้งเบิ้งได้ของจะกวางเบิ้งกันแบกให้เจ้าเนาะเนี่ยได้เงินหัวเด้อญี่ปุ่นเจ้าเนี่ย
เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว
ครับ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมสวัสดีนะครับเม้นสอบถามได้นะครับผมเรา
อือหือ
อาจอาจจะตอบตอบช้านิดนึงแต่ก็จะเลื่อนตอบทุกคอมเมนต์นะครับผมน่ากินมากขอบคุณมากครับผม
แต่พี่คนไหนนะ พี่คนรู้ว่าจะแบ่ง
ร้านอยู่ที่ไหนร้านอยู่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะครับ
สวยเลยอ่ะได้หมดแล้วรอปอก
สวัสดีบ้านดำบ้านแดงบ้านฟ้าด้วยนะครับทั้ง่สามบ้านเลยนะครับผมนะวันนี้โชคดีมีชัยนะครับไปที่ไหน
นี
นึกถึงทุเรียนเจ้อ้อมเรือบินนะครับผมนะดูไลฟ์สดนะครับดูเพลินๆนะครับ ขับรถรถติดนะครับดูคลิป
จะไปเครียดเหรอ
เจ้อ้อมบอกแล้วก็
ครับ
สวัสดี
คลายเครีย
<laughs>
ค่ะ
ดไปด้วยนะครับผมนะคลายเครียดไปด้วย
รถติดรถติด นั่งนั่งดูคลิประหว่างรถติดนั่งดูคลิป
ตอนนี้ ตอนนี้ก็เวลานะครับเปิดร้านมาแล้วหนึ่งชั่วโมงนะครับกันเข้ามานะครับผม มีห้าภูห้าภูนะครับ
ของลูกค้าปอกเลยนะคะ
แถวไหนอำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการตลาดนัดเรือบินนะครับซอยบางปลาสี่สิบสามนะครับผม
เดี๋ยวปอกลูกนี้อีกลูกหนึ่งนะคะ
อ่าหนึ่ง
อืมมา
หนึ่งจุดเก้า เค นะครับขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับโอ้ ฝากข้อจอเข้าใจให้หน่อยนะครับ หนึ่งจุดเก้า เค นะครับ
เอาได้ค่ะเป็นเนื้อหากรอบนอกนุ่มในนะชอบไหมจ้าจ้า
โอ้กดไลค์รัวๆสอบถามเข้ามาได้นะครับ บ้านดำบ้านแดงนะครับ จอสอบถามเข้ามาได้นะครับ
มีค่ะมีมีมีทุกเนื้อเลย
วันนี้มีทุกเนื้อนะครับ เยอะ
อันนี้ไม่รู้ประมาณกี่กิโล นี่ประมาณห้าโลจ้า
ครับ
วันนี้นะครับเจ๊อ้อมมีโปรโมชั่นทั้งสองทางเลยนะครับ
<laughs> ภูใหญ่ๆ
เนื้อล้วนนะครับ วันนี้ตอนเย็นนะครับนะตอนเย็นนะครับขีดละ ห้าสิบ บาทนะครับผมนะจากเจ็ดสิบเก้านะครับเหลือห้าสิบนะครับวันนี้โอ้ I miss
จัด
I miss can you อะไร ฉันรักคุณเหรอ หน้าร้านโลละสองห้าศูนย์นะครับสองห้าศูนย์นะครับผม วันนี้สองห้าศูนย์ครับ เอฟ ซี ครับผม เอฟ ซี ฝากข้อจอเข้าใจให้หน่อยนะครับนะ
ค่ะใช่ค่ะ เป็นกรอบนอกนุ่มในค่ะ
แกะใหม่แพ็คใหม่นะครับ วันนี้ใครมามาหน้าร้านนะครับมาหน้าร้านนะครับวันนี้เจ๊อ้อมรับประกันได้ห้าภูจุกๆนะครับผมลูกไหนได้สี่ภูแกะเพิ่มให้อีกภูหนึ่งนะครับเป็นห้าภู
อืม
ห้าภูไม่พอเพิ่ม
เออ
วันนี้
เพิ่ม
ห้าภูไม่พอห้าภูไม่พอเพิ่มครับ
ห้ามพลาด เปลือกบางเปลือกบางเนื้อหนา
ครับ
เออ
ปอกง่ายซื้อไปปอกเองเลยเชื่อ
อ้วนอ้วนอ้วนจุก
นี
ไหมคะ
จุก
่เชื่อเลยครับผมเชื่อเลยนะ
อ่ะ ปอกง่ายนี่ไงปอกให้ดูหน่อยง่าย
ครับ อ่า
ปอกง่ายเปลือกบางเนื้อหนานู่นน่ะ
แกะไม่ยากครับ
เหรอ
ใช่ครับพาราเดิมครับพาราเดิมนะครับตอนนี้เลี่ยงคำหน่อยนะครับขอเลี่ยงคำหน่อยเพราะว่าเราอยู่ในบ้านดำหน่อยนะครับอยู่อยู่ขอบ้านดำอยู่ด้วยนะขอเลี่ยงคำแป๊บหนึ่งนะครับ
อืม
สักครู่นะคะลูกค้าแป๊บเดียวจับแป๊บเดียว
พี่ลาล่าไปส่งไหนครับ
คุณทวี
ซอยปูนเจริญ เดี๋ยวใส่ถุงก่อนนะครับ
ลูกค้าทานให้หมดใส่ตู้เย็นไว้นะคะลูกเล็กแต่ว่ามันได้เนื้อเยอะจ้ะ
เรียบร้อย <laughs> ลูกค้าบอกกินคนเดียว
สุกไม่ไหวครับ
ของลูกค้าห้าโลหนึ่งจ้าหนึ่งสองหกแปดค่ะ จดได้ไหม
สองลูกนะคะ
สองลูกนะคะ
เอาสองลูกครับ
บอกบอกเสร็จแล้วครับนี่ครับ
เสร็จแล้วค่ะขอบคุณนะจ๊ะ
ออนไลน์
เอาลูกเล็กแต่สองลูกก็พอนะครับ <laughs> ขอให้เนื้อถูกใจ
ออนไลน์ก็มีนะครับทางนี้นะครับออนไลน์นะครับ
ไปแล้วนู่นน่ะ
รับแล้ว
รับแล้วโทรหาปลายทางก่อนออกจากร้านนะครับขอบคุณมากครับขับขี่ปลอดภัยนะครับผม
นี่
อากาศมันร้อนนะครับเราอย่าร้อนตามอากาศนะครับ
สองลูกนะลูก ปกติลูกใหญ่วันนี้ลูกย่อนสอง
อ๋อ ลูกย่อมสองลูก
หนึ่งสามหนึ่งแปดลูกลูกนี้หนึ่งสามหนึ่งแปด
ครับ
เดี๋ยว
อุ้ยขอโทษขอโทษ สอง สองห้าสามแปดค่ะ
ลูกค้าบอกพอมาก
ลูกนั้นแหละสวยที่ลูกค้าจับนั่นแหละลูกค้าสวยค่ะจ้ะ
พอเอาสองลูกเลยปกติลูกใหญ่วันนี้จัดไปสองลูก พูใหญ่เหมือนกันนะครับ ไม่ต้องห่วง
ปกติลูกค้าจะขอรับแปดโลเก้าโล
<laughs> ครับผม
มาแล้วถ้าเกิดภู
วันนี้มีลูกย่อมเลยได้ไปสองลูก
มีลูกได้ไปสองลูกแทน
มาแล้วถ้าเกิดภูไม่ใหญ่พอนะครับผมนะขอขอเปลี่ยนภูใหญ่ได้นะครับภูใหญ่เรามีให้นะครับนะภูละหนึ่งกิโลนะครับวันนี้มีไลฟ์สดไหมวันนี้ไม่ได้ไลฟ์นะครับนะจะเว้นไปประมาณสักสองวันเนาะยายเนาะ
อืม
น่าจะ
ต่างจังหวัดเนาะ
น่าจะอีกทีประมาณวันอังคารหรือวันพุธ
วันอังคารหรือวันพุธนะคืรับผมนะตจวนะครับตจว
อ ม เดี๋ยว
รอวันอังคารวันพุธนะครับกดติดตามให้ขึ้นฟีดก่อนนะครับเวลาเจ๊อ้อมมีโปรมีโปรโมชั่นแล้วก็โพสต์ไปแล้วก็จะเด้งเด้งดึงเด้งดึงนะครับผมนะเป็นหมูเด้งไปเลยนะครับผมนะเด้งดึงเด้งดึงแล้วก็กดสั่งเข้ามาได้นะครับเบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง ศูนย์ สี่ สี่ ศูนย์ สอง สาม หนึ่ง หรือ ศูนย์เก้า
อืม
แปด สี่ หก แปด สาม ศูนย์ สาม แปด นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดเคาะกระดิ่งเคาะหัวใจนะครับกดอะไรก็ได้ให้มันขึ้นฟีดขอ้บคุณมากครับผม
โอ
พี่บ่าวบอกไม่ต้องพูดแล้วเฮียหนวดพูดได้หมดแล้ว
อ่า <laughs> ใช่ครับผม ขอบคุณมากครับผม
สดใหม่ทุกวันนะครับแกะให้สดๆแบบนี้เลยนะครับไม่มีภาพตัดต่อนะครับเราไลฟ์แบบนี้เลยนะครับ
อืม
คือจะรักเดียว
ซื่อสัตย์ซื่อตรงจริงใจครับทุเรียนเจ้อ้อมเรือบินนะครับผม
ฮะ ก็ต่อเหลืออีกกี่คิวอะลูกเหลือสามคิวก็
นะขอบคุณที่ไว้ใจทุกท่านนะครับ
บอกลูกค้าเลยอีกสามคิวแล้วหนูก็แจ้งเนื้อลูกค้าไปเลย
โอ้ สวัสดีทั้ง สองพันห้าร้อย
สั่งลุงเลย
คนดูนะครับ
โอ้โห
ก็หนูหนูมีออเดอร์หนูก็สั่งลุงหาเนื้อได้เลยลูก
ในบ้านดำ เยอะมากนะครับ กับซุ้มเยอะครับกับ
เยอะไหมพี่บ่าวเยอะไหม
บ้านดำนะครับผม ซุ้มทุเรียนทองของเฮียหนวดนะครับ เข้าไปกดติดตามรับชมกันได้นะครับ
แจ้งยอดเลย หาเนื้อแล้วก็แจ้งยอด ไม่ไม่เออหนูรับออเดอร์แล้วก็บอกลูกหาเนื้อแล้วก็แจ้งยอด
เยอะ ปัง
เดี๋ยวกี่คิวก็บอกลูกค้าด้วยได้สามคิวสี่คิวก็บอกลูกค้า
แป๊บเดียวครับปอกแป๊บเดียว ไม่ต้องห่วง
เดี๋ยวลูกค้าจะ ไม่เข้าใจลูกค้า
ลูกค้าอยากได้เลยใช่ไหมครับผม
ลูกค้าห้ามน้อยนะบอกทำไมนานจังอะไรเงี้ย
ใจเย็นๆนะครับ ลูกค้า
ตามคิวตามคิวแม่ค้าจัดคิวให้อยู่
ตามคิวนะครับตามคิวมาก่อนก็เดี๋ยวให้ก่อนนะครับตามคิวนะครับรอแป๊บหนึ่งรอไม่นานนะครับรอไม่นานนะครับ
ขอหวานลูกนึงได้จ้ะ
จะอ้อมแกะให้แป๊บเดียวนะครับมีตะกร้าไหมทางร้านไม่มีตะกร้านะครับผมนะไม่มีตะกร้าต้องจิ้มเข้ามาตรงนี้จะมีเบอร์โทรอยู่นะครับศูนย์เก้าแปดสี่หกแปดสามศูนย์สามแปด
หวานช่างเลยลูก ลูกเล็กลูกใหญ่ ลูกใหญ่ ลูกใหญ่คือใหญ่
ศูนย์เก้าสาม
อันนี้หนึ่งลูก
เจ็ดเจ็ดหกหนึ่งสี่เจ็ดเก้านะครับจิ้มเข้ามาตรงนี้แต่ศูนย์เก้าสามไม่ต้องโทรมานะครับผม
เอาลูก
ไม่ต้องโทรมาไม่ค่อยมีคนรับนะครับเบอร์นั้นนะครับ โทรมาเบอร์ศูนย์เก้าแปดได้เลยนะครับผมหรือว่า ศูนย์แปดหนึ่ง ศูนย์สี่สี่ ศูนย์สองสามหนึ่ง ร้านอยู่อำเภอบางพลีจังหวัดสมุทรปราการนะครับตลาดนัดเรือบินนะครับมาไม่ถูกนะครับถามสิริได้นะครับถามสิริได้นะครับผมนะ
เดี๋ยวสิว่าฟ้าลงคลองบ่บ้านยังอยู่ใกล้คลองอยู่
พิมพ์เจ๊อ้อม เรือบินนะครับเจ๊อ้อมนะครับ
พิมพ์ตลาดนัดเรือบินก็ได้
อ่าตลาดนัดเรือบินนะครับ ตลาดนัดเรือบินนะครับ เท่าไหร่ก็ ซื้อจ้าขอให้จริงใจกับพ่อค้าแม่ค้าอ่า จริงใจครับจริงใจเสมอครับ ถ้าไม่จริงใจนะครับ เอาคลิปตัดต่อเอาแต่คลิปสวยๆมาลงแล้วนะครับผมเราไลฟ์สด นะครับ
นี่มีการไลฟ์สดอัปเดต
ดีก็คือดีไม่ดีก็คือไม่ดี ไม่ดีก็เปลี่ยนให้นะครับผมนะทุเรียนมันอยู่ข้างในนะครับผมนะเราไม่สามารถมองทะลุปุโป่งเข้าไปได้นะครับ
อืม ได้
แกะออกมา open ออกมานะครับ ไม่ดีนะครับ ดูแล้วเปลี่ยนใหม่เคลมใหม่ให้นะครับผมนะของมันอยู่ข้างในนะครับ ตลาดเปิดหรือยังตอนนี้ตลาดมีทุเรียนเจ๊อ้อมเปิดก่อนเพื่อนนะครับ เปิด
ตลาดเปิดช่วงเย็นประมาณสี่โมง
ตลาดเปิดสี่โมงเนาะ
สี่ห้าโมง
ตลาดเปิดสี่โมงนะครับ ตลาดเปิดสี่โมงนะครับ ซื้อสัตว์ซื้อตรงจริงใจครับ ทุเรียนเจ๊อ้อมเรือบินครับผมนะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามฝากเคาะกระดิ่งเคาะหัวใจกิโลกรัมเท่าไหร่สองห้าศูนย์ครับ ตอนนี้สองห้าศูนย์หน้าร้านนะครับ
อือหือ
ตอนเย็นมีโปรโมชั่นนะครับ เนื้อล้วนขีด่
นี
ห้าศูนย์ครับผมอ่ารอได้เลยตอนเย็นนะครับ ตอนเย็นนะ ตอนนี้ยังไม่เปิดนะ กดติดตามไว้ก่อนครับ กดติดตามเจ๊อ้อมไว้ก่อนนะครับ พิมพ์ทุเรียนเจ๊อ้อมเรือบินนะครับ กดติดตามไว้ใครอยากได้โปรนะครับ
ช่วงเย็น ช่วงเย็นมีเริ่มต้นแพ็คละร้อยนะตา
จากปกติ
แพ็คละร้อยด้วย
แพ็คแพ็คละหนึ่งร้อยก็มี
เริ่มต้นเริ่มต้น
อ้าว
เริ่ม
หนึ่ง
เริ่มต้นหนึ่ง
ต้น
ร้อยสองร้อย
ร้อยครับ ถือหนึ่งใบแดงมานะครับ
หลักๆก็
ถือหนึ่งได้ใบแดงมานะครับนะได้ทานทุเรียนลองชิมไปก่อนพาราแบบพาราทดลองเนาะหนึ่งภูพาราทดลองครับหนึ่งใบแดงนะครับผมถือมานะครับนี่ได้เป่งๆแบบนี้นะครับผม
หลักๆก็ประมาณนั้นแหละ
นะได้ภูแบบโอเวอร์โอเวอร์โฟมไปเลยนะครับผม
อืม
จริงๆอ่ะล้างข้างในก็แพ็คให้เขาทุกวันนะแพ็คละร้อยสองร้อยพี่เบ่าวแต่ไม่ทันได้โพสต์สักทีหมดก่อน
<laughs> ครับผม
ส่งถึงบ้านไหม
มันถ้าราคา
กรุงเทพปริมณฑลส่งถึงบ้าน
ส่งครับส่งครับตอบเก่งจังขอบคุณมากครับ
ใช่ ถ้าราคานี้ก็ลูกค้าก็
อย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับกดติดตามด้วยนะครับฝาก
ซื้อง่ายขายคล่องครับ
ร้านทุเรียนเจ๊อ้อมร้านเล็กๆนะครับไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับผมนะไม่ต้องทำอะไรมากครับแค่เข้ามาดูแล้วก็กดไลค์กดแชร์แค่นั้นเองนะครับเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแม่ค้านะครับส่วนสูงนะครับหนึ่งร้อยยี่สิบครับผม
คนไหนมาก่อน
<laughs> ก็
เดี๋ยวตู้นี้ลูกลูกนี้พี่ก่อนนะคะสักครู่นะพี่เรียกไว้ก่อนจ้ะ
ก็ โอ้
อันนี้อันนี้พูดเล่นนะ
หนักด้วยนะ ครับอันนี้หยอกหยอกครับเฮียบอก
มัน มันร้อยร้อยสี่สิบนะครับร้อยสี่สิบตัวตัวเล็กนะเจ๊อ้อมตัวเล็กนะ
ใคร เจ้าร้อยสี่สิบเก้า
ได้
นะแต่ตัวเล็ก
น้ำหนักสี่สิบเก้าไม่เคยเปลี่ยนเลย
สูงเท่าไหร่
อ๋อสูงร้อยห้าสิบสองหนักสี่สิบเก้า
เอาใส่ใส่รถเปลี่ยนไป ไปไว้ในรถเลย
ได้ บอกไปเลยนะคะลูกค้าขอบพระคุณค่ะ
ก็ไปเอาซาเล้งไปลูกไป
ค่ะงามหมดแล้ว
ครับ สวยลูกค้าสวยทุเรียนก็สวย
สองลูกนะลูกเอาไปให้หมดนะ
อ่าเอาไปก็ได้ไปเอาไปก็ได้อย่าอย่าทำหกนะ
ที่อยากจะดูจากร้านที่มาจากนนทบุรีลองมาดู
จ้า รอนนทบุรี
เอฟ ซี เอฟซี
ทางเดียวกันไหมน่ะ
ก็คือ ทุกทุกทีจะจะโทรสั่งเอา
อ๋อค่ารถ
อ๋อ
ไม่สามสี่ร้อยด้วยเหรอนนทบุรี
ใช่
ประมาณ
ลูกนี้หกโล
สี่ร้อยกว่า
ประมาณอ่า
สาม
สี่ร้อยกว่า
ประมาณ
ค่ะแล้ว
หนึ่ง
ถ้า
บางทีก็เอฟเอาเท่าไหร่นะคะ
ห้าเจ็ดแปด ค่ะ หนึ่งห้าเจ็ดแปด
หนึ่งห้า
ห้าโลสามจ้ะ
ห้าโลสาม
ถ้าขึ้นถ้าพิมพ์พิมพ์ขึ้น
บอกไปเลยนะคะ
อืม
ใช่
เพราะว่าเป็นข้ามอำเภอแล้วมันค่าค่าเดินทางมันจะเด้ง
ใช่ค่ะสี่ร้อยกว่าบาท
อ๋อ
ใช่
แล้วก็ทุกทีก็จะ เอฟ ในไลฟ์
บางครั้ง
อ๋อครับ
แต่วันนี้อยากเห็น
แค่ฝั่งถนนนะแต่แอปแอปมันขึ้นนะ
อ๋อวัน
ครับ
พี่บ่าวมันขึ้นเป็น
อยากอยากเห็นร้านก็เลย
คนละจังหวัด
อ่า
มา
อ๋อมีร้านจริงๆมีร้านจริ
ครับนี่นี่นี่
งๆมีร้านจริงๆมีเจ้อ้อมตัวเป็นๆ
ไม่ไม่
ตัวมามา
จริงๆวันนี้
ก็คือ
ลูกค้า
ถึงหน้า
อยากจะมา
ค่ะ
ร้านแล้ว
เลือกอยากจะมาเลือกด้วย
โอ้ค่ะ
ครับ
มาเลือกลูกไหนลูกไหนพอมาถึงแล้วสวยทุกลูกเลยใช่ไหมอาชิมลูกค้ามาถึงแล้วสวยทุกลูกเลย
เลือกให้ถูกใจ ครับ ครับ
อืม
เอฟ ซี จากนนทบุรีปกติก็สั่งไลน์แมนบ้าง
ใช่ สั่งไลน์แมน
เอฟในไลน์อะไรบ้างวันนี้มี
แล้วก็เอฟในไลฟ์สดด้วย
ใช่ใช่
โอกาสได้มาที่ร้าน
เดี๋ยวลองดูเนื้อก่อนว่าลูกเดียวพอไหม
ลูกเดียวพอไหมต้องดูเนี่ย น่าจะไม่พอครับ เอาลูกย่อมย่อม
สวัสดีสามพันหนึ่งร้อยคนดูครับ
ทานคนเดียวทานคนเดียว
เอาลูกย่อมย่อมไปอีกก็ได้ครับ
โอ้ ในสามพันคนดูแล้วอ่ะ
โอ้สุดปังมากครับ บ้านดำ
เอาอันนี้ดูแล้วก็กันในรถด้วย
มา
เม้นสอบถามได้นะครับ
ทำงานลูกค้าเรียกลูกไหนดีเรียกไว้ก่อนจ้ะนะคะงั้น จ้าจ้ะ
อ๋อ เล้งไว้เลยพี่
อยากได้พาราส่วนสูงไหมครับไม่ได้ครับไม่ได้
อ๋อ ราคานี้
ร้อยห้าสิบสองค่ะ
อันนี้ลูกย่อมกว่านี้มีอีกไหมคะ
มีค่ะมีมีลูกย่อมก็
ดูดูลูกย่อมกว่านี้ภูสวยๆให้พี่อีกลูกหนึ่งก็แล้วกัน
ค่ะค่ะได้ได้ ค่ะ
ครับ
บอกเก่งจังขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
เห็นไหม ลูก
พ่อค้าพ่อค้าขอลูกย่อมเพิ่มอีกลูกนึงพอดีอันนี้ถูกใจชิมอร่อยรับเพิ่มอีกลูกนึงจ้ะ
จิ้มอร่อยรับเพิ่มอีกหนึ่งลูก
ที่มา
เอาเอาภูสวยๆค่ะ
เอาห้าภูจุกๆเลย เอาจุกแต่ไม่จบนะต้องได้เจอกันอีกนะ
ครับ
ค่ะไม่จบค่ะอันนี้หลาย
ค่ะเอาจุกแต่ไม่จบ
สองปีแล้วค่ะสองปีแล้วที่ที่ที่ติดตามซื้อมา
สองปีเอฟ ซีแฟนพันธุ์แท้
ย่อมพอไหมเนี่ย
เออ ประมาณนี้เลยครับเนี่ย
ได้ก็ไม่ได้เยอะ
สักครู่นะคะแป๊บเดียวค่ะ
อยู่ในไลฟ์ผมไม่ค่อยได้พูดนะแต่อยู่หน้านี้พูดเพราะมีมีคอมเมนต์เยอะ
โอ้ย
สวยมากจ้ะ
คือคือบางทีน่ะสั่งเอาที่ที่ เอฟ ในไลฟ์ไปเนาะ
ค่ะ
คือไป
อืม
ไปปอกเองเหรอลูกค้า
ปอกไม่เป็น ปอกไม่เป็นแล้วมันก็เละหมด
<laughs> เละ อ๋อครับ
ค่อยๆปอก
อันนี้จะรีบจะรีบดูไหม
อีกไปนะ
ของเล็กไปหนึ่ง ถ้าลูกค้าโอนแล้วหนูก็มาต่อคิวบอกเลยนะค่ะเดี๋ยวต่อคิว ออนไลน์ก็ตอบอยู่นะพี่บ่าวไม่ใช่ไม่ตอบนะคะ
ครับ
ก็พอได้ได้เนื้อได้อะไรแล้วโอนแล้วก็มาเข้าคิวให้
ใจเย็นๆทุกบ้านครับ
นะคะไม่ได้ปล่อยปละละเลยนะ
อืม
ก็มีคนตอบ
อือ
โอเคได้จ้ะ
ตรงนี้เบิ้ลครับ
ลูกนี้เพิ่มเพิ่ม
เพิ่มเพิ่ม
พี่ดูลูกไหนนะคะเดี๋ยวพี่จอดให้ดูดูลูกนี้ใช่ไหมดูลูกนี้ให้พี่หน่อย
สวัสดีนะครับสอบถามมาได้นะครับ
ดูลูกนี้ให้หน่อย กรอบนอกนุ่มในกำลังดี นี่ตัวต่อสองลูก
พบนี่ลูกที่สอง
หนึ่งสองหกแปดค่ะนี่หนึ่งสองหกแปด
มาดูตรงนี้
วันครับ
บอกบอกที่ว่าอยู่แบบนี้
ปาด
อุ้ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกโอ้ยลูกนี้
นี่กำลังดีครับ
หก
หกภูพี่บ่าว
หกภูครับผมเห็นไหม
หกภูหกภูแบบไม่ได้ตั้งใจ
อืม
ฟุกฟุก
เรียก
ลูกนี้ครับสองที่ใช่ไหม
จ้าจ้า
เนี้ย
หวานแล้วก็ต่อนะคะ
เนี้ยเรียกไว้ให้เลยบอกว่าลูกค้าประจำ
ข้างๆไปเลย
เอาปกติมันจะมีแค่ห้าเหรอคะ
ครับใช่ครับห้าหก
ปกติห้าภูก็จุกแล้ว
กรอบนอก
ครับ
อันนี้ฟุกก็ได้หก
กรอบนอกใน
หก
ภูเลย
ไก่จี
ปกติห้าภูก็ถือว่าจุกแล้วครับเจอหกอีก
ที่ลูกค้ามาสี่ทุ่มบอกว่าเอาวันนี้ยังเห็นไลฟ์สดเยอะเลยเลย สี่ทุ่มให้หนูขายหมดเถอะค่ะอย่าให้หนูเหลือเลยนะคะ
<laughs> เห็น ครับ เออ
อันนี้ชิมลูกนี้ไม่รู้
ค่ะค่ะได้ค่ะ
ได้
ระวังมือนะจ๊ะ ได้หมดแหละชิมอร่อยถูกใจค่อยเอาไปมาตั้งไกลลูกค้าอู้
มันเหนียวละมุนละไมไปทั้ง
อ่าละมุนครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีเอฟ
นี้ไปแข็งไปบอกได้นะ
ซีทางบ้านด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยนะปอกไม่นานปอกไม่นาน
แข็งไม่มีนะครับ
ได้ได้ไม่เป็นไรเอาให้ถูกใจนะลูกค้า
ครับ
กรอบหวาน เราชอบขายดีไหม
สุดยอดเลยครับดีครับ
พี่บ่าวแล้วก็ของดีมั้ง
<laughs> ทุกวันครับ ขายดีทุกวันเลย
ได้นะครับ
ร้านเจ๊อ้อมทุกวันทุกปี
เมื่อวานนี่ญาติลูกค้ามาพ่อค้าโพดไหมพี่บ่าวเมื่อวานน่ะโพดบ่ไล่ไปอย่างเพราะว่าอยู่สองคน
อ๋อ ว่า ครับแล้ว
เนี่ยบ่ว่างเนี่ยไปกีฬาวันเสาร์
ครับ
ย่านไปเฮ็ดกับศาสตร์ทำศาสตร์นะพี่บ่าว
หนึ่งสองสองแปด
อ๋อ
เข้าบ้าน
หนึ่งสองสองแปด
มาขายสองคนกับลูก
ครับ
แต่วันนั้นก็โอ้ลูกค้ามาอะไร
เต็มร้านที่เรานะครับเนาะ ไม่ต้องห่วงครับวันหยุด
เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาเพื่อนมาเพื่อนอยากมาแต่วันนี้ไม่ได้ชวน
โอ้ เหรอขอบพระคุณค่ะ
อ๋อ
เขาเขาอยากมาที่ร้านเลย
ครับ
มาที่ร้านเลย
ใช่
ใช่ค่ะ
ต้องมาเวลานี้พอดีครับ
อืมเพราะว่าหนูกลัวตอนเย็นคนเยอะไงพี่
ใช่ตอนเย็นคนยิ่งเยอะกว่านี้อีกครับ
ห้าโลเก้านะคะหนึ่งพันสี่ร้อยแปดสิบแปดบาทค่ะ
มารอบเช้าอะดีครับผมแนะนำเลย ช่วง สิบเอ็ดโมง
ไม่เยอะใช่ไหมคะคนไม่เยอะใช่ไหม
ครับใช่คนไม่เยอะเท่าไหร่ ต้องต้องใช้คำว่าเท่าไหร่ด้วย
อ่า
<laughs> ก็แต่ถ้าช่วงเย็นนี่แน่นเลยนะครับ
ใช่
<laughs> ต้องใช้คำว่าแน่น
เพราะตอนนั้นนะฝากเขาเขาขับรถผ่านใช่ไหมให้เขาแวะมาซื้อให้
ครับ ครับ
โอ้ยถ้าทำไมฉันจะเอาแบบว่ากรอบนอกนุ่มในทำไมมามันนิ่มอย่างเงี้ย
ครับ
บอกว่าฉันเอาลูกไหนก็ลูกนั้นแหละเพราะว่าคนเยอะเกรงใจเขาไม่
ใช่
โอ้ไม่ต้อง
กล้า
ครับ
เกรงใจไม่ต้องเกรงใจเราชอบแบบไหน
เขาบอกเขาไม่กล้า
ครับบางที
เราก็สั่งแบบนั้น โอ้นี่หกภูใส่อีกกล่องนึงนะลูก
นี่ หกภูสามกล่องไปเลย เห็นไหมเนี่ย
อันนี้ของพี่เสื้อแดง
เรียบร้อยครับคลิปนี้ครับผมคลิปนี้ฝากไว้เท่านี้ก่อนครับผม
ของพี่ฝากเลยนะคะ
สวัสดีครับ